คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมเวลานักลงทุนทั่วโลกพูดถึงข่าวดี ทุกคนจะมองไปที่อเมริกา รอลุ้นว่าเมื่อไหร่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยสักที เพราะเราเชื่อกันฝังหัวใช่ไหมครับ ว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ย เงินจะหาง่ายขึ้น หุ้นจะขึ้น ทุกอย่างจะแฮปปี้ แต่เชื่อไหมครับ วันในขณะที่เรากำลังจ้องไปที่อเมริกา ระเบิดเวลาลูกใหญ่กว่า อาจจะกำลังทำงานเงียบๆอยู่ในทิศตรงกันข้าม นั่นคือที่ญี่ปุ่นครับ วันนี้ผมจะพามาคุยเรื่องที่ซีเรียสแต่สำคัญมาก คือการจบสิ้นของยุคดอกเบี้ยติดลบ ทำไมการที่ญี่ปุ่นแค่ขยับดอกเบี้ยขึ้นนิดเดียว ถึงทำให้นักลงทุนระดับโลกกลัวยิ่งกว่าเฟดขึ้นดอกเบี้ย และมันเกี่ยวอะไรกับเงินในกระเป๋าของคุณ มาเจาะลึกกันใน อี พี นี้ครับ Part หนึ่ง โลกที่เงินราคาถูกเหมือนของฟรี ก่อนจะไปถึงความน่ากลัว เราต้องเข้าใจก่อนว่าญี่ปุ่นแปลกกว่าชาวบ้านยังไง ในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมา ขณะที่ประเทศอื่นข้าวของแพงขึ้นแพงขึ้น ญี่ปุ่นกลับเจอภาวะเงินฝืดครับ คือราคาสินค้าไม่ขึ้นเลย แถมลดลงด้วยซ้ำ เศรษฐกิจซึมยาว ธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือ บี โอ เจ เลยต้องงัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้ นั่นคือนโยบายดอกเบี้ยติดลบ แปลไทยเป็นไทยคือ ปกติเราฝากเงินเราต้องได้ดอกเบี้ยใช่ไหมครับ แต่อันนี้ถ้าธนาคารพาณิชย์เอาเงินไปฝากไว้กับ บี โอ เจ ต้องเสียค่าฝากครับ ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆแบบนี้ครับ สมมติคุณเดินไปตู้ เอ ที เอ็ม ที่ญี่ปุ่น กดเงินออกมาร้อยล้านเยน ธนาคารบอกว่าเอาไปเลยคิดดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คุณก็หอบเงินเยนนี้ไปแลกเป็นดอลลาร์สหรัฐ แล้วเอาไปฝากกินดอกเบี้ยที่อเมริกา ได้ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นภาพไหมครับ คุณไม่ได้ทำอะไรเลย คุณแค่จับเสือมือเปล่า กู้ที่ถูกไปฝากที่แพง กินส่วนต่าง ห้าเปอร์เซ็นต์ฟรีๆ นี่แหละครับ คือ carry trade แล้วประเด็นคือเขาไม่ได้ทำกันหลักร้อยบาท แต่กองทุนทั่วโลกทำกันเป็นล้านล้านดอลลาร์ เงินพวกนี้ไม่ได้แค่ไปฝากแบงค์นะครับ แต่มันถูกเอาไปซื้อหุ้น Apple ซื้อ Bitcoin ซื้อทองคำ หรือแม้แต่มาลงทุนในหุ้นไทย พูดง่ายๆ คือตลาดหุ้นทั่วโลกที่มันพุ่งๆกันอยู่เนี่ย ส่วนหนึ่งมีเงินกู้จากญี่ปุ่นหล่อเลี้ยงอยู่ครับ แต่งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกราครับ หลังจากหลับไหลมา สามสิบ ปี ตอนนี้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเริ่มตื่นแล้ว เงินเฟ้อในญี่ปุ่นเริ่มมา ค่าแรงคนญี่ปุ่นเริ่มขึ้น ชุนโตะ wage hike ซึ่งเป็นสัญญาณว่าเศรษฐกิจฟื้นจริง บี โอ เจ เลยบอกว่า โอเค ฉันจะเลิกดอกเบี้ยติดลบแล้วนะ ฉันจะเริ่มขึ้นดอกเบี้ยแล้ว คุณผู้ฟังอาจจะคิดว่าก็แค่ขึ้นดอกเบี้ยนิดหน่อย จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์เป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์มันจะไปสะเทือนอะไร คำตอบคือสะเทือนทั้งโลกครับ มาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ ทำไมผมถึงจั่วหัวว่า BOJ น่ากลัวกว่า Fed ให้ลองจินตนาการภาพเขื่อนเก็บน้ำนะครับ กรณีที่ หนึ่ง Fed ลดดอกเบี้ย อันนี้เหมือน Fed กำลังเติมน้ำเข้ามาในเขื่อน หรือเพิ่มสภาพคล่อง นักลงทุนชอบ หุ้นขึ้น ทุกคนแฮปปี้ กรณีที่ สอง BOJ ขึ้นดอกเบี้ย อันนี้คือการระเบิดเขื่อน หรือการดึงน้ำกลับครับ ลองนึกภาพตามนะครับ นักลงทุนที่กู้เงินเยนมาทำ carry trade เมื่อกี้ จู่ๆต้นทุนเงินกู้ของเขาขยับขึ้น คือต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ญี่ปุ่นแพงขึ้น แถมพอญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ย ค่าเงินเยนก็แข็งค่าขึ้นด้วย ซวยซ้ำสองครับ เพราะตอนกู้มากู้มาตอนเยนถูก แต่ตอนจะเอาเงินไปคืนต้องเอาดอลลาร์ไปแลกเยนแพงๆ เพื่อไปใช้หนี้กำไรหายขาดทุนยับ สิ่งที่นักลงทุนต้องทำทันทีคือหนีตายครับ เขาต้องรีบขายทุกอย่างที่มีในมือ ขายหุ้นสหรัฐ ขายทองคำ ขายบิตคอยน์เพื่อเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสดแล้วเอาไปคืนหนี้ที่ญี่ปุ่น กระบวนการนี้เรียกว่า the unwinding of carry trade หรือการคลายวงจร carry trade นี่แหละครับคือความน่ากลัว Fed ลดดอกเบี้ยอาจจะทำให้หุ้นขึ้นช้าๆ แต่ถ้า BOJ ขึ้นดอกเบี้ยแรงๆ มันจะทำให้เกิดการเทขายทั่วโลกพร้อมกันในพริบตา เพราะทุกคนต้องรีบหาเงินไปใช้หนี้ครับ สรุปแล้วนะครับ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่ายุคสมัยของเงินฟรีจบลงแล้ว น้ำทิพย์ชโลมใจที่หยดจากญี่ปุ่นที่เคยหล่อเลี้ยงตลาดการเงินโลกกำลังจะค่อยๆแห้งเหือดไป แล้วเราต้องทำตัวยังไงสำหรับคนเที่ยวญี่ปุ่นทำใจไว้เลยครับว่าเทรนด์ระยะยาว เงินเยนจะแข็งค่าขึ้น ยุคแลก ยี่สิบสาม บาทต่อร้อยเยนอาจจะไม่เห็นบ่อยๆแล้วสำหรับนักลงทุนต้องระวังความผันผวนครับ โดยเฉพาะวันที่ BOJ มีประชุม หรือวันที่ค่าเงินเยนสวิงแรงๆ ให้รู้ไว้เลยว่าหุ้นทั่วโลกอาจจะโดนหางเลขไปด้วย จับตาดูส่วนต่างดอกเบี้ยครับ ตราบใดที่ดอกเบี้ยอเมริกายังสูง และญี่ปุ่นยังต่ำ Carry Trade จะยังไม่ตายสนิท แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อเมริกาลดดอกเบี้ย และญี่ปุ่นขึ้นดอกเบี้ย จนช่องว่างมันแคบลงมากๆ วันนั้นแหละครับ เตรียมตัวรับแรงกระแทกได้ เศรษฐกิจโลกเชื่อมโยงกันมากกว่าที่เราคิดครับ อย่ามองแค่อเมริกา แต่ให้เหลือบมองญี่ปุ่นบ้าง เพราะซามูไรคนนี้เวลารำดาบทีสะเทือนไปทั้งโลกครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ